เจ้าทุกแห่งหนที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะเดชา สาธโวเมดูก่อนเถินเทพเจ้าเทพดาเจ้าทั้งหลายเอ่ย ขอเจงกระเซนสารตามลำดับสุนันตูขอจงสดับธรรมอันล้ำเลิศธรรมสวนากาโล
รูปเทวดาในเครื่องทรงกษัตริย์ ตามสกุลศิลปะแบบศรีวิชัย ประทับนั่งอยู่บนบันไดขั้นที่สิบเจ็ด และประทับยืนบนบานประตูในวิหารพระม้า ดุจดั่งเป็นเทพผู้พิทักษ์องค์พระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราช ศาสนสถานในพุทธศาสนามานานนับพันปี
ต่อเรามวลมนุษย์
ความเชื่อและความศรัทธาเริ่มคลี่คลายตัว เมื่อถึงวันที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนด ฟ้าดินกำกับ องค์เทพบอกผ่านคนทรงว่า ต้องการให้สร้างเสาหลักเมืองศรีวิชัย สิบสอง นักษัตริย์ แล้วจะลงมาปกป้องคุ้มครองเมือง พลิกชีวิตคน นี่เป็นต้นกำเนิดของเทวราชคู่ในนาม ท้าวจตุคาม ท้าวรามเทพ
ปฏิหารย์ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะเดชา
ข้าวหน้าตรงนั้นก็คือข้าวหน้า พระเจ้าจันทรภานุกษัตริย์โบราณของนครศรีธรรมราชเมื่อท่านสวรรคตแล้วเนี่ยก็จิตวิญญาณของท่านหลังจากที่สำเร็จพระพรหมโพธิสัตว์แล้วก็มาสิงสถิตอยู่ที่นี่ แล้วบอกว่าวันดีคืนดีเมื่อต้องการจะสร้างหลักเมืองใหม่ ให้อัญเชิญจิตวิญญาณนั้นมาอยู่ที่ศาลหลักเมืองเพราะตัวที่มันไม่หายไปเพราะเราได้สร้างศาลหลักเมือง ในตัวศาลหลักเมืองตัวนี้ คือตัวตอบว่าตอนนี้พระองค์เจ้าจันทรภานุผู้รักษาบ้านรักษาเมืองนั้นมารักษาบ้านเมืองด้วยเป็นพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองของเมืองนครศรีธรรมราช
นามามิศิลสานาโคปัตวียังปริภาลโตสุขสัมปติ
จากคำบอกกล่าวผ่านร่างทรงสู่ภาพนิมิต จากศรัทธาเปลี่ยนสู่พิธีกรรม ในที่สุด เสาหลักเมืองนครศรีธรรมราช ได้ลงหลักปักฐาน พร้อมกับการก่อกำเนิดของพระเครื่อง ซึ่งสร้างขึ้นในวาระการทำพิธีสมโภชศาล ที่ต่อมา กลายเป็นหนึ่งในตำนาน สุดยอดวัตถุมงคลแห่งสยาม ในนามจตุคามรามเทพ รุ่นหลักเมืองสามศูนย์ ที่มีคนมีวิชา อย่างขุนพันธรักษ์ราชเดช มือปราบจอมขมังเวท เป็นเจ้าพิธีฝ่ายฆราวาส
ที่บอกว่านิยมเนี่ยแปลกมากถ้ารุ่นที่ ขุนพันธรักษ์ราชเดชเป็นคนเป็นเจ้าพิธี ในในขณะที่ท่านนี่เป็นผู้ที่ทรงวิทยาคมแล้วเนี่ยท่านเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์คือ รักษากฎกติกาแห่งความเป็นนักเลงพระเครื่องชั้นยอดก็เลยถ้าถ้าท่านเป็นเจ้าพิธีนี่ก็จะดังและก็ศรัทธารุ่นนี้ก็จะยิ่งใหญ่ นะฮะ นอกจากนั้นที่มาดังนี่ก็ดังด้วยกระแส มักจะเป็นสำคัญนะฮะของวัดต่างๆอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เขาตีตราในช่วงเวลานั้นว่าเป็นพระเครื่องที่ยิ่งใหญ่
ขอได้ไหว้รับ คือนิยามแทนความศักดิ์สิทธิ์ ย้ำชัดด้วยประสบการณ์ด้านโชคลาภวาสนา เมตตามหานิยม หลายคนเปลี่ยนชะตา พลิกชีวิต ลืมตาอ้าปากได้อย่างไม่น่าเชื่อ กระพือชื่อเสียงขององค์พ่อจตุคามให้กว้างไกลมากขึ้น จากคนเมืองนคร
จีปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิ
ขยายสู่ทุกชนชั้นในสังคมไทย
อัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
มาในชั้นหลังด้วยเหตุที่ผู้เช่าบูชา ได้ เล่าลือกันว่า เป็นวัตถุมงคลที่ให้คุณ ทั้ง คุณในการดูแล ชีวิตความปลอดภัยให้โชคลาภและให้ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทั้งสามประการนี้ก็เลยทำให้ ผู้คนทั้งหลายเริ่มให้ความสนใจ
สุเขนาจา อุตรสมิงกุเวโรจมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเห
แม้วันนี้อาจเห็นว่าผ่านพ้นยุครุ่งเรืองของพระเครื่องชุดนี้ แต่หลายรุ่นที่ถูกปลุกเสกถูกต้องตามพิธีกรรมตำนาน และมีประสบการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้น ยังมีแรงศรัทธาในหมู่ผู้บูชาอย่างไม่คลอนคลาย ไม่ว่าจะเป็น รุ่นหลักเมือง สองห้าสามศูนย์ รุ่นเจดีย์ราย รุ่นเงินไหลมา รวมถึงรุ่นที่ได้ชื่อว่าพุทธศิลปะงดงาม นั่นคือ โคตรเศรษฐี
ความนิยมตกไหมผมว่าไม่ตก เพราะว่า กลุ่มที่ยังนับถือองค์พ่ออยู่นะไม่ได้ขาดหายไปไหนเลย แต่คนที่ว่าเข้ามาทีหลัง กลุ่มที่ว่า เข้ามาทีหลังเพื่อ มาทำองค์พ่อ เพื่อเป็น เชิงธุรกิจพวกนี้นะครับ มากเกินไป แต่ช่วงที่ท่านโปรดนะผมเชื่อท่านลงมาโปรดนะช่วงนั้นนะ วัดวาโรงเรียนอะไรได้ไปหลายๆอย่างมันนะท่านลงมาโปรดบางรุ่นก็ได้ไปตามตามความต้องการเยอะกับเยอะเยอะ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ต่อถึง สามสิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือปี สามสิบ หรือปี สามสิบ เนี่ย ก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น เป็นเวลาร่วมหนึ่งรอบนักษัตรคือ สิบสอง ปี แล้วก็ค่อยๆซาลงไป นะครับ อันนี้ก็เป็นวัฏจักรปกติของธรรมชาติในโลกนี้ ผมก็ยังมีความเชื่ออยู่นะครับว่าเมื่อครบ สิบสอง ปีแล้ว จตุคามรามเทพก็คงจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นของคนรุ่นใหม่ในรอบนักษัตรต่อไปก็ได้นะครับ
ตราบใดที่น้ำทะเลไม่แห้งเหือด มึงมีกูไว้ไม่จน สะท้อนความเชื่อในหมู่ผู้ศรัทธา ว่าความศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ขององค์พ่อนั้นอยู่เหนือกระแสกาลเวลา ใครที่บูชายังคงสัมผัสรับรู้ได้ และหลายคนยังเชื่อตามคำทำนายที่ว่า ครบรอบปี สิบสอง นักกษัตริย์ในปีนี้ จะเริ่มต้นฤกษ์ผานาที ที่จตุคามรามเทพ จะกลับมาตอกย้ำมนต์ขลังขององค์เทพ แห่งทะเลใต้อีกครั้ง